ภาพฟิตติ้งทองประกายแสดมาแล้ว ใบเฟิร์นกับผู้ชายทั้งเก้าแซ่บแน่ มาแล้วมาแล้วภาพฟิตติ้งทองประกายแสดของผู้จัดพี่ชอตสายทิพย์และเชนสองห้าหกหนึ่งที่ได้นางเอกแถวหน้าอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาประชันบทบาทสุดแซ่บกับหนุ่มๆถึงเก้าคนนำทีมโดยสนยุกต์ ส่งไพศาล ก้องสหรัถ เต๋าสมชาย เก้าจิรายุ เจเจตพิพัฒน์ โอ๊ตปราโมทย์ ตูมตามยุทธนา อาร์ตพศุตม์ และเอี้ยงสิทธาสำหรับทองประกายแสดเป็นบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธาในบทประพันธ์เนื้อหาของเรื่องจะว่าด้วยเรื่องราวของผู้หญิงสักกี่คนที่จะทำได้อย่างเธอ และเป็นได้อย่างเธอชะตาฟ้าลิขิตหรือว่าโลกกลั่นแกล้งกันแน่ที่เธอเกิดมาสวยต้องใจชายมันคือดาบแสนคมหรือน้ำผึ้งแสนหวานแต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือเนื้อหนังมังสาและวิญญาณที่หายไป แล้วเธอจะรักใครได้ในท้ายที่สุดใครจะตอบได้ว่าหนึ่งชีวิตที่ทะเยอทะยานตะเกียกตะกายจากดินสู่ฟ้าเธอกลับเปลี่ยวเหงาไม่เหลือใครไม่เหลือชายใดที่รักเธอและเธอรัก